ชื่อ A ครับทำธุรกิจส่วนตัวครับ ที่อยากเรียน private class เพราะว่าเราอยากถามกับทางโค้ชอะไรตรงๆเลย เพราะว่าถ้าเรียนในกลุ่มเมื่อไหร่หลายคนหลายคำถามคิดว่าถ้าเรียน private class เราจะถามได้ตรงกว่า สิ่งที่เราอยากทำ EA ฮะตรงนั้นแล้วก็ถามบางส่วนที่เรายังติดปัญหาอยู่ เราอยากได้ความเข้าใจมากขึ้นมากกว่าที่เรียน private class อะฮะพอพอพองมงมได้ครับตอนนี้ <laughs> อ่าได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีปรับอะไรแก้นิดหน่อยฮะเออส่วนได้ เอ ไปใช้จริงก็ฮีโร่นะฮะ <laughs> การให้ความรู้ของทุกคนเนี่ยของโค้ชทุกคนนะฮะช่วยสอนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> มาให้คำแนะนำจนพอจะรู้เรื่องบ้างฮะตรงนั้นนะฮะใกล้เคียงครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกี่ยวกับ EA ที่เราไม่ได้ตั้งใจมาเขียนของเราเองนะฮะที่แบบทางสถาบันก็มีใช้อันนี้ก็อยากไปศึกษาเพิ่มนิดหนึ่งฮะผมมองความรู้ที่มีอยู่ฮะตรงนั้นอาจจะไปต่อยอดพัฒนาได้เพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ที่มาเรียนคือต้องการใช้ EA แทนการเทรดมืออยู่แล้วอะเชื่อว่านักเทรดมือทั่วไปอะฮะทุกคนนะต่อไปก็ต้องมาเทรดด้วย EA หมดอะเพราะว่าผมเชื่อว่า EA มันน่าจะหนึ่งไร้ใจกว่าฮะสองความเร็วที่มันได้เร็วกว่าเยอะและการตัดสินใจก็ง่ายเวลาการดูเพราะว่าเคยทดลองบางตัวแล้วไปดูแล้วมันมันดีกว่ามันนั่งแบบเฝ้าจอทั้งวันนะฮะครับ